เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะทางเพจข่าวของพวกเรานะฮะจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 25 มกราคมนะครับ 2568 นะครับเมื่อเวลา 18 นาฬิกานะฮะณบริเวณเวทีกลางภายในงานสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับได้มีการจัดการแข่งขัน การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ประเภทประชาชนทั่วไปนะฮะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภูผ่านบทเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับจังหวัดหนองบัวลำภูและเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะฮะท้องถิ่น โดยถ่ายทอดผ่านบทเพลงลูกทุ่งนั่นเองนะครับ โดยมีเกณฑ์การตัดสินดังนี้นะครับ ความไพเราะของน้ำเสียง พลังเสียง และก็รวมไปถึงเทคนิคการใช้เสียง 30 คะแนนนะครับ อักขระเนื้อร้องนะฮะ 20 คะแนน จังหวะ และก็รวมไปถึงทำนอง 20 คะแนนนะครับ และก็ยังมีบุคลิกลีลาท่าทาง ความพร้อมเพรียงของแดนเซอร์ด้วย 20 คะแนนนะครับ แล้วก็ยังมีการแต่งกายของนักร้องนำนะฮะ และทีมแดนเซอร์อีก 10 คะแนนนะครับ โดย ทั้งหมดนะครับ ที่เข้าร่วมประกวดนะฮะ ในวันที่ 25 ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยฮะมีถึง 14 ทีมจาก 6 อำเภอนะครับ แต่ละทีมก็มีแดนเซอร์ของตัวเองมาเต็มที่เลยแหละนะครับ ทั้งรอบแข่งเพลงช้าและก็รวมไปถึงในส่วนของรอบแข่งเพลงเร็วนะครับ โดยผลการตัดสินนะครับ รางวัลชนะเลิศ นะครับ รับเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาทนะครับ พร้อมกับโล่และก็เกียรติบัตรนะฮะได้แก่ทีมที่ 13 นะครับ และก็รวมไปถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับ ได้รับเงินรางวัล 6,000 บาทนะครับ พร้อมโล่รางวัลนะครับ ได้แก่ทีมที่ 14 นะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมโล่นะครับ นั่นก็คือทีมที่ 7 นะฮะ แล้วก็ยังมีรางวัลชมเชย 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1,500 บาทนะครับ พร้อมโล่นะครับ ได้แก่ทีมที่ 3 และก็ทีมที่ 8 นะครับ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะฮะก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ มีอยู่ 1 รางวัลนะครับ รับเงินสด 6,000 บาท พร้อมกับโล่ได้แก่ทีมที่ 5 นะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ทีมข่าวของพวกเราเก็บมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ครับ เดี๋ยวยังไงแล้ว วันพรุ่งนี้นะฮะจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ และน่าชมนะครับ ทางเราจะเก็บภาพมาฝากอีกนะครับ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ